เรื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องของการกิน ซึ่งจะเอามาพูดเป็น ช่วงท้ายๆก็เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินนะครับ สวัสดีครับ ผมสะครับ วันนี้ก็ออกมาวิ่งกันนะครับ สิบ กิโลเมตร เป็น recovery นะครับ แล้วก็ฟื้นฟูเนาะร่างกาย pace วิ่งประมาณ ห้า pace ห้า pace หกนะครับ สลับกัน สิบเอ็ด กันยายนนะครับ ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ แหละ วันนี้ออกประมาณ แปดโมงแล้วนะครับ แต่ว่าฟ้ายังครึ้มอยู่ มีฝนตกนะครับ ความชื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับ สบายๆเลย ไป รอบๆศาลากลางตรงนี้เนี่ยจะประมาณให้ได้รอบหนึ่งให้จบเลย เพราะว่าผมเอาของมา ครบเลยหลายอย่างนะครับ ก็จะมีตัว กระเป๋าเป้ใส่น้ำตัวนี้นะครับ มีโปคาริสเวต ใส่เข้าไปตรงนี้ได้ นี่ใส่อย่างนี้ นะ มีโทรศัพท์ มีสายคาด ตัวนี้ Garmin เอช ไอ เอ็ม Pro แล้วก็ หูฟัง นะ AirPods ฟังเพลงไปด้วย นะครับ กินกาแฟมาเรียบร้อย พร้อมจะออก มาลุยกันเลย จะคุยกันเรื่องของการ recovery นะครับ คือเพื่อนๆก็ถามมาเยอะว่าฟื้นฟูยังไงให้ ซ้อมได้ต่อเนื่องนะฮะ เบื้องต้นเลยเนี่ยผมว่ามัน เป็นเรื่องของการเตรียมร่างกายประมาณหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดว่าร่างกายเรามันแข็งแรงพอ หมายถึงว่าความฟิต มันถึงนะฮะแล้วก็ มีกล้ามเนื้อมี เส้นเอ็นกระดูกที่เหมาะกับการวิ่ง มันก็ จะทำให้เราฟื้นฟูเร็วส่วนหนึ่งเลยนะ แต่นั้นเราก็คือจะต้องสะสม ด้วยเวลานะครับ คือนานๆไปอ่ะ มันก็จะฟื้นฟูเร็ว ขึ้นเรื่อยๆนะ ฟื้นฟูเนี่ยจะให้ดีนะครับ มันก็จะต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างนะ เริ่มต้นเนี่ย เริ่มจาก ตารางการฝึกซ้อมของเราก่อนนะครับ ก็คือเราจะต้องฝึกให้มันมีความหนักสลับเบาอยู่ในตัวนะครับ คือไม่ใช่ว่ามันหนักตลอดนะ อย่างเมื่อวานเรายาว วันนี้ก็สั้นหน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่าพยายามวางตารางให้มันแน่น จนแบบเร็วทุกวันหรือว่าช้าทุกวัน อะไรยาวทุกวันอะไรแบบนี้นะครับ เรื่องถัดมาก็คือเรื่องของการหลังจากเราวิ่งเสร็จแล้วนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของ cool down นะครับ ก่อนวิ่งเราก็ต้อง warm up แล้วก็ต้อง cool down คือ warm up กับ cool down เนี่ย จริงๆมันควรได้สัก รวมกันแล้วเกือบเกือบชั่วโมงนะ หลายๆคนก็จะบอกว่ามันเยอะไปเปล่า เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับ ถ้าเราฝึกหนักอะเราวิ่งเยอะ warm up กับ cool down มันก็ต้องเยอะตามด้วยนะครับ จะดีกว่า นี้ก็คือพูดรวมไปถึงการยืดเหยียดโยคะ แล้วก็การนวดด้วย foam roll ด้วยนะครับ เรื่องถัดมานะครับก็คือเรื่องของอุปกรณ์นะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการ recovery นะครับ ก็คือรองเท้านั่นแหละ อาจจะเป็นกลุ่มรองเท้าที่สวมใส่สบายนะครับ แล้วก็ปกป้องเท้าเราได้ดีนะ อย่างเช่นวันนี้ผมก็ใช้ตัว อ่า Nike ตัว React Infinity Run Flyknit สอง นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในกลุ่มของ Run Fearless ก็คือวิ่งไปโดยไม่มีความกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวบาดเจ็บ วิ่งไปได้เรื่อยๆ กลิ้งๆไปเรื่อยๆ การเลือกรองเท้าในการ Recovery ที่ดีนะ ก็จะช่วยให้เราไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเจ็บเพิ่มนะ ในวันสบายๆ ขึ้นเนินนิดหน่อย พื้นปูนด้วยนะครับที่นี่ แต่ก็ไปได้ รอบขาเวลา Recovery ก็อาจจะต่ำหน่อยนึงนะ ระยะก้าวก็สั้นนะครับ เหมือนไปเรื่อยๆ เนี่ยก็คุยกับเพื่อนๆไปด้วยนะฮะ เป็นการควบคุมเพสเอาไว้ให้ไม่เร็วเกินไป หลังวิ่งเสร็จเนี่ยทุกๆครั้งครับ ก็จะเป็นการนวดโฟมโรด้วยนะ ส่วนหนึ่ง ก็แต่ว่าอาจจะไม่ได้นวดทันทีนะครับ ของผมอย่างนี้ก็จะเน้นไปนวดก่อนนอนซะเยอะ เวลาที่นวดโฟมโรลเราก็ต้องระมัดระวังนะ คือถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบที่มัน ตะปุ่มตะป่ำเกินอ่ะ ถ้าเกิดกล้ามเนื้อเรามันเจ็บอยู่อ่ะ มันจะยิ่งทำให้อักเสบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเรียบๆอ่ะ ที่เป็นก้อนแบบเรียบๆนะครับ ตัวเนี้ย จะ นวดได้ค่อนข้างที่จะดีกว่า แต่ว่ามันก็จะลงไม่ลึกใช่ไหม ถ้าเกิดว่าปมมันอยู่ลึกมากๆ อย่างเช่นของผมมันจะอยู่ตรงต้นขาด้านในด้านหลัง ก็จะใช้ตัว ที่มันหนามๆอ่ะ เป็นตัว กดเข้าไปนะครับ ส่วนตัวเรียบๆเนี่ย เวลาเรากิ้ง เราก็กิ้ง ขึ้นลงแล้วก็กิ้งไปด้านข้างด้วย นะ ทำทุกวันนะครับ การนวดโฟมโรลเนี่ย จะช่วยให้ recovery ได้ดีขึ้นมาก วันนี้ฟังอพาร์ตเมนต์คุณป้า <laughs> ชอบครับ ถ้าเกิดว่าเป็นวัน ทั่วๆไปก็จะฟังแบบ ถ้าวิ่งยาวๆอ่ะ จะเลือกฟังแค่แบบ ศิลปินกลุ่มเดียวอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ฟังทั้งอัลบั้มเข้าไปเลย นะ เดี๋ยวนี้ Apple Music สามารถที่จะฟังแบบง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องอะไรเลย พกโทรศัพท์มาด้วย ใส่หูฟัง AirPods วิ่งไป ก็ต้องระวังนะครับ พยายามเปิด ให้มันได้ยินเสียงภายนอกด้วย มันก็จะทำให้เราปลอดภัยนะ เรื่องถัดมานะครับ ก็คือเรื่อง ของการแช่เย็น แช่น้ำแข็งนั่นแหละนะ ตัวนี้มันคล้ายๆกับวิธีทำ cryotherapy นะครับ ก็คือการแบบเข้าไปในห้องเย็น ห้องแช่แข็ง ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ย มันฟื้นฟูได้เร็ว ในวันที่วิ่งเร็วๆ บางทีเราก็แช่ทั้งขานะ บางทีก็แช่แค่เข่า บางทีก็แช่แค่ข้อเท้า <laughs> อย่างวันผมไปวิ่งไกลๆอย่างเงี้ย ผมจะแช่แค่ข้อเท้านะบางวัน เพราะว่าข้อเท้ามันทำงานหนัก แต่ถ้าวิ่งเร็วๆก็อาจจะแช่ถึงเข่า ไม่ค่อยได้แช่ถึงต้นขาเท่าไหร่ นานๆที วิวสวยไหม ไม่มีแดดเลยวันนี้ อากาศแบบนี้จริงๆสายอัลต้าน่าจะชอบกันเนาะ แบบวิ่งได้เรื่อยๆที่ว่าวิ่งได้ทั้งวันนะ <laughs> แต่อีกนานนะครับ กว่าคิดจะไปอัลต้าร้อยก็ หลายปีแล้ว คิดถึงสนามกีฬา ไม่ได้มาซ้อมวิ่งเร็วเลย เขาปิดนะครับช่วงนี้ สิ่งที่สำคัญที่คนอาจจะไม่ค่อยได้ทำกันนะครับ ก็คือ การทำสมาธินะฮะนักกีฬาระดับโลกเนี่ย หรือระดับชาติเลย จะมีการนั่งสมาธินะครับ วันหนึ่งประมาณสักสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงนะครับ โดยเฉลี่ย เพื่อที่จะแบบสร้างระบบประสาท สร้างสมาธิ สร้างความ แม่นยำนะครับ ในการคิดไม่ให้ฟุ้งซ่าน เป็นการฝึกจิตแบบหนึ่ง ทำให้วิ่งได้ดีขึ้นนะครับ ผมก็ทำสมาธิตอนเช้า ก่อนนอน กลางวันก็มีบ้างบางวันนะ ถ้าว่าง ช่วงแบบฝึกโยคะก็อาจจะทำบ้างนะ เฉลี่ยแล้วรวมๆก็วันละ สามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมง จะดีมากนะครับ เข้าโลที่แปดแล้วครับ เพชรเฉลี่ยประมาณห้านาทีห้าสิบกว่าๆนะครับ แล้วก็รอบขาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ไม่เร็วมาก <laughs> ชิวๆ ระยะก้าวก็ไม่ถึงเมตรหรอก สบายๆนะ heart rate อยู่แถวร้อยยี่สิบ ปลายๆ แต่ถ้าเกิดว่าพูดแบบนี้ ก็ขึ้นมาร้อยสามสิบ <laughs> ถ้าเกิดใส่ตัวสายคาดอก เอช ไอ เอ็ม Pro ครับ มันจะแม่นมาก ถ้าเกิดว่าเราเร่งไปนิดเดียว มันก็จะขึ้นเลย พอเราลดความเร็วลงมันก็จะลงเลย เพราะว่ามันวัดจาก หัวใจเราจริงๆนะครับ มันไม่ได้วัดจากเส้นเลือด หัวใจเราเต้นยังไงมันก็วัดมาอย่างนั้นเลย แล้วก็ส่งข้อมูลไปที่ นาฬิกา ก็ดูได้เลย รวมถึง running dynamic อื่นๆด้วยนะครับ การเด้งตัวระยะก้าว รอบขา การลงเท้าหนักเบาซ้ายขวาดูได้หมดเลย ดีมากๆนะครับตัวนี้ อพาร์ตเมนต์คุณป้าเนี่ย เพลงดังๆก็ ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอใช่ไหมครับ แล้วก็ลิปสติกบนลิปสติกเนี่ยผมชอบนะ เพลงก็ลึกๆดีนะครับเป็นเพลงช้าๆถ้าเพลงเร็วก็ เก่าๆหน่อยพวกเสือร้องไห้เนี่ยชอบ นะครับเคยไปดู คอนเสิร์ตนะสมัยนั้น Fat Radio ครับ ที่จัดที่ แดนเนรมิตเก่า <laughs> นานมากแล้ว วันนั้นพี่ตุลอพาร์ตเมนต์คุณป้า ถอดเสื้อนะแล้วก็ใส่กางเกงแบบขาบานสีขาวเต้นอยู่บนเวที ชอบเลย จากนั้นมาก็ฟังมาตลอดว่าเป็นแนวแบบ rock and roll นะครับแล้วก็มี ballad ช้าๆ เป็น slow rock เป็น แบบ medium rock แบบ สบายๆ เนื้อหาก็เป็นกวีกวีหน่อย แกก็มีหนังสือนะ แบบรวมบทกวีอะไรเงี้ย เพลินๆดีนะครับ ฝนตกอะรกมากเลยแถวนี้ วันนี้เนี่ยเสื้อ กับหมวกเป็นทีมเสือเพ่นนะครับ ทีมเสือเพ่นเป็นทีมที่เขาซ้อมอยู่ที่สนามศุภสนามเทพหัสดินนะ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้รวมตัวเท่าไหร่ นะครับ ตัวเนี้ยสวยเลย สั่งจากไนกี้ที่อเมริกานะครับ ผลิต ให้ทีมเสือเพ่นโดยเฉพาะมีแค่สี่สิบตัวเองนะตอนเนี้ย ก็คิดว่า อยากให้พี่เขาทำเพิ่มนะ <laughs> ตัวหนึ่งก็ สองพันห้า ประมาณ อาจจะแพงหน่อยแต่ว่ามันเป็น limited นะฮะ หายาก เก้ากิโลกว่าละ ออกจากปตท.หน้าศาลากลางนะครับแล้วก็ วิ่งเข้าสวนพุทธ ออกมามันได้สองโล วิ่งไปที่ วัดพระใหญ่นะครับ แล้วก็วนรอบวัดพระใหญ่ออกมามันได้สี่กิโลเมตร พอมาเลี้ยวเข้า ศาลากลางนะฮะเลี้ยวเข้าศาลากลางแล้วก็ รอบหนึ่งห้าโลครับ รอบศาลากลางห้าโล ออกมาตรงเนี้ย ก็ได้เก้าโล ไปอีกนิดนึงเนี่ยก็จบแล้วสิบโล วันเนี้ย วิ่งสิบโล zone สอง น่าจะจบก่อนหนึ่งชั่วโมงนะครับ <laughs> ซับหนึ่ง <laughs> เพจห้าห้าสามสิบกิโลเมตรครับ จบห้าสิบแปดนาที ห้าสิบสี่วินาทีวันนี้เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการกิน ซึ่งจะเอามาพูดเป็น ช่วงท้ายๆก็เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินนะครับ ทุกๆครั้งที่ผมซ้อมเสร็จเนี่ยเนื่องจากว่าผมเป็นคนที่ run empty ใช่ไหมครับก็คือซ้อมวิ่งแบบที่ไม่ได้กินอะไร คือไม่ได้กินอะไรเลย ยกเว้นเกลือแร่ คือแสดงว่าผมออก fast ตอนที่ผมวิ่งนะครับ คือผมวิ่งมาเนี่ยผมก็จิบเกลือแร่ซึ่งมันมีแคลอรี่อยู่ มันก็คือร่างกายมันก็คือจะเริ่มละ เริ่มสตาร์ทวันใหม่นะครับ ทุกๆครั้งผมจะทำแบบนี้ ตอนเช้าไม่ว่าจะวิ่งกี่กิโลนะครับ มันชินละร่างกายมันชินฝึกให้ใช้พลังงานจากไขมันให้เก่ง มันก็ทำให้มันเวลาเราไปวิ่งไกลๆหรือว่าวิ่งมาราธอน มันจะ เอ่อมีถังพลังงานสะสมเยอะขึ้นแต่ว่าอันนี้มีคำเตือนอยู่นะครับก็คือว่า มันต้องฝึกมานานมากนะครับผมฝึกมาเป็นปีละปีสองปีแล้วนะครับที่ทำแบบเนี้ย มันก็เลยทำได้นะครับ หลังจากที่เราวิ่งเสร็จเนี่ยเราก็ไปที่อย่างผมวันนี้ไปที่เซเว่นเอ่อไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย ก็จะไปซื้อ ถั่วนะครับ ถั่วที่เป็น mix nut เนี่ย มันจะมีทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันครบ เราก็กินเข้าไปเลยภายใน ยี่สิบ นาที ก็คือจบ เพียงเท่านี้สำหรับตอนเช้า ช่วงที่ผมฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็ไปกินข้าวต่อไปอะไรต่อได้เลยสำคัญก็คือว่าจะต้องรีบกินโปรตีนเข้าไป ประมาณหนึ่งกำมือเนี่ย นะประมาณหนึ่งกำมือ เพื่อที่จะให้มันเข้าไปซ่อมแซม อันนี้ก็ทำมาเรื่อยๆตลอด มันมีหลายงานวิจัยนะครับ เรื่องนี้ แต่มันก็มีหลายความเชื่อ แต่ผมว่าร่างกายเนี่ยมันเหมือนกับ มันรักสบายประมาณหนึ่ง คือถ้าเกิดว่าเราฝึกฝนนะแล้ว ฝึกไปแล้วเนี่ย แล้วมันออกจากสมดุล อย่างตอนนี้คือเราออกจากสมดุลตัวเรา เพราะว่าเราเหนื่อยใช่ไหมจากการวิ่ง หนึ่งชั่วโมง มันก็จะรีบปรับเข้าสู่สมดุลนะครับ เพราะฉะนั้นการที่มันกำลังจะปรับเข้าสู่สมดุลเนี่ย ภายในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแรกหรือหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็คือเรา cool down นิดหน่อยใช่ไหมตอนนี้ผมเดิน cool down วันนี้เราเดิน cool down เสร็จไปถึง สิบ นาที เราก็ ยืดเหยียดใช่ไหมครับ ยืดเหยียดเสร็จเราก็กินเลย อาจจะยืดไปด้วยกินไปด้วยบางวันนะ คือบางทีเราติดแบบเราวิ่งมาแล้วเราก็คุยกับคนนู้นคนนี้แล้วเราก็ไม่ค่อยได้เติมเข้าไปทันนะครับ มันทำให้ร่างกายมันอาจจะเหนื่อย เกินไปนะ การที่เราเติมเข้าไปทัน ผมว่ามันฟื้นฟูเร็ว ดูผลงานกันหน่อย สิบ กิโลเมตร เวลา ห้าสิบแปด นาที ห้าสิบสี่ วินาทีนะครับ pace ห้าห้าสาม แคลอรี่ burn ไป หกร้อยสิบเจ็ด แคล ก็กำลังดีนะ heart rate เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็อยู่โซนสองตลอด โซนหนึ่งอะโซนหนึ่งโซนสอง Cadence หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ไม่เร็วมากนะฮะ Vertical Oscillation เจ็ดจุดแปด ก็คือไม่ได้เด้งมาก แต่ว่า ratio มันตกที่ เจ็ดจุดหก เพราะว่าระยะก้าวมัน สั้นนะฮะ ส่วน ความเร็วรอบขาการสัมผัสพื้นก็ถือว่า balance ดีนะ ระยะก้าวอยู่ที่ หนึ่ง เมตร อืม แปดโมงครึ่งพอดี หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ จบเรียบร้อยครับ ซื้อแลคตาซอยมาหนึ่งกล่อง เป็นแบบไม่หวานเลยนะอันเนี้ย แล้วก็ โกแก่ถั่วลิสงรสพริกเกลือแซ่บๆ เติมโปรตีนเข้าไปนะครับ เล็กน้อยก่อน อันนี้มีโปรตีน สิบสอง กรัมนะ สิบสอง กรัม แล้วก็นม ตัวนี้อีก มีโปรตีนตัวนี้น่าจะ เก้า กรัม รวมเป็น ยี่สิบ กรัมพอดีนะครับ ยี่สิบ บาท กลับบ้านกัน